โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและบายามุกระดับทองปีการศึกษา2566ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทวีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทวีตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสงขลาบริหารงานโดยนางสาวนิทยาจิตพักดีผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทวีมีครูและบุคลากร,รทางการศึกษาจำนวน37คนมีนักศึกษาทั้งสิ้น 1,293คนมีศูนย์การเรียนรู้ประจำตำบลทั้งสิ้น10แห่งซึ่งเป็นห้องเรียนของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทวีสถานการณ์ยาเสพติดรอบสถานศึกษาจากข้อมูลสถิติเกี่ยวกับคดียาเสพติดของสถานีตำรวจภู้รนาทวีและสถานีตำรวจภูทรสะท้อน,อนในรอบปี2566จะเห็นได้ว่าในแต่ละเดือนสามารถจับผู้เสพสารเสพติด ได้อย่างต่อเนื่องซึ่งเกิดจากนโยบายจากภาครัฐและความเอาใจใส่ของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทวีตระหนักและให้ความสำคัญกับปัญหาดังกล่าวจึงได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายา,าเสพติดโครงการสถานศึกษาสีขาวหลอดยาเสพติดและใบยมุกโดยการนำของผู้ในการสถานศึกษารวมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวมถึงภาคีเครือข่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยได้ดําเนินการตามยุทธศาสตร์ของการดําเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและบา,ามุกด้วยกลยุทธ์4ีต้องสองไม้และได้ดําเนินงานตามยุทธศาสตร์5มาตรการดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกันสถานศึกษาดําเนินงานตามกิจกรรมห้องเรียนสีขาวโดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อาําเภอนาทวีได้ดําเนินการขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้งสีด้านของห้องเรียนสีขาวภายในห้องเรียนประกอบด้วยโครงสร้างของนักศึกษาแกนนําแบ่งออกเป็น4ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายการเรียนฝ่ายการงานฝ่ายสาร,รวัตรนักเรียนและฝ่ายกิจกรรมสถานศึกษาจะทำประกาศและมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นศูนย์ส่งเสริสมการเรียนรู้อำเภอนาทวีได้ลงพื้นที่ประเมินติดตามผลการดำเนินง,งานห้องเรียนสีขาวทุกห้องเดือนละหนึ่งครั้งได้ประกาศผลการดำเนินง,งานห้องเรียนสีขาวดีเด่นและมอบเกียรติบัตรให้แก่ห้องเรียนสีขาวดีเด่นประจำปี2566จำนวนทั้งสิ้น7ครั้ง สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เจ็ดมาตรการมีการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการการจัดสภาพแวดล,ล้อมสอดแทรกเรื่องบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนและมีการจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนอาจารย์การพนันการทะเลาะวิวาทโดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทวีได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์จำนวน16กิจกรรมดังนี้ 1. โครงการแข่งขันกีฬากรีทาสกอรอเกมระดับจังหวัดโครงการสัปดาห์แห่งความสุขสร้างอาชีพสร้างรายได้หลักสูตร3ชั่วโมง โครงการเยาวชนต้นแบบเก่งและดีทูบีนัมเบอร์วันโครงการเรียนรู้ส่งเสริมสุขภาพผู้เรียนด้านกีฬาโครงการศึกษาดูงานประวัติศาสตร์เมืองสงขลาและปลูกป่าชายเลนโครงการศึกษาดูงานทันสถา,านหญิงและศูนย์บำบัดผู้ติดยาเสพติดภายใต้โรงพยาบาลธัญลักษณ์สงขลาโครงการไซโชจุดประกายความคิดแบบวิทยาศาสตร์โครงการค่ายพัฒนาวิชาการสู่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานโครงการแข่งขันกีฬาสายสัมพันธ์สกรออําเภอนาทวีโครงการแข่งขันกีฬาส,าส,าสกรอชายแดนใต้เกมโครงการอบรมอาสาโยวกาชาติสกรออําเภอนาทวีหลักสูตรพื้นฐานโยวกาชาติ โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนจุดประกายความคิดแบบวิทยาศาสตร์โครงการเปิดบ้านวิชาการสาก,กรออำเภอนาทวีโครงการเก่งและดี2 o บี d ันเดยแและโครงการเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตสำหรับนักศึกษาสาก,กรออำเภอนาทวี 2. มาตรฐานด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักศึกษารายบุคคลศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทะวีได้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลผู้เรียนรายบุคคลในภาคเรียนที่1และภาคเรียนที่2 <S 1> <S 1> วิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียนเพื่อคัดกรองในด้านต่างๆมีการออกเยี่ยมบ้านผู้เรียนสถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปอดกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสพกล,ลุ่มติดและกลุ่มค้าดำเนินการคัดกรองและตรวจสุขภาพผู้เรียนในภาคเรียนที่1และภาคเรียนที่2 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดยาเสพติดในสถานศึกษาให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบโดยมีการสรุปรายงานทั้งสองภาคเรียน 3. มาตรการด้านการรักษาสถานศึกษามีนโยบายการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานอื่นแต่งตั้งคณะกรรมการทำหน้าที่ในการดำเนินงานในการบำบัดและการรักษากำหนดขั้นตอนการดำเนินงานมีภาคีเครือข่ายในการบำบัดและส่งต่อ สถานศึกษามีคลินิกเสมารักหรือสิตสังคมบำบัดในสถานศึกษาโดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทวีได้ดำเนินการให้มีคลินิกเสมารักประจำตำบลทั้ง10ตำบลแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบันทึกให้คำปรึกษาและรายงานผลการดำเนินงาน4มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักและช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซสื่ออรามุกกาจาจา์การพน,นันการทะเลาะวิวาทเป็นต้นสถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักรับสมัครดำเนินกิจกรรมบันทึกการจัดกิจกรรมและสรุปผลการจัดกิจกรรม 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการสถานศึกษามีนยโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและใบายามกุกได้จัดทำนยโยบายยุทธศาสตร์มาตรการการลงโทษและการสร้างขวัญกำลังใจประกาศให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน แต่งตั้งคณะก,กรรมการดำเนินงาน3ระดับสถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงานและมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและใบาามุกโดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทวีมีห้องปฏิบัติงานกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและใบาามุกและบันทึกในการใช้ห้องกิจกรรมทุกครั้งสถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ M O U กับภาคีเครือข่ายดังนี้ 1>, 1. สำนักงานสาธรารณสุขอำเภอนาทวี 2. กกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่5ค่ายมหาจาัก,กรีซิรินทร 3. เรือนจำอำเภอนาทวีและ 4. ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอควรกาหลงจังหวัดสตูลสถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU ดังนี้ 1. กิจกรรมทูบีน u m b บ r วกับสาธรารณสุขอำเภอนาทวี 2. กิจกรรมให้ความรู้และรณรงค์ยาเสพติดกับกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่5ค่ายมหาจัก,กรีซิรินทร 3. กิจกรรมประถมนิเทศและประชาสัมพันธ์โครงการทวีนับวันกับเรือนจำอำเภอนาทวีและ 4. กิจกรรมอบรมให้ความรู้ทวีนับวันกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอควนการหลงจังหวัดสตูล สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงานโดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทวีได้แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามดูแลอย่างต่อเนื่องกำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผลบันทึกการกำกับติดตามและรายงานผลการดำเนินงานให้กับหน่วยงานต้นสังกัดทราบ กิจกรรมห้องเรียนสีขาวทั้ง10ห้องเรียนของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทวีมีการจัดทําแผนผังนักเรียนแกนนํา4ฝ่ายของห้องเรียนสีขาวไว้ครบทั้ง10ห้องเรียนแต่ละห้องเรียนจํานวน21คนซึ่งแต่ละห้องเรียนจะมีคติโพสในการดําเนินงานและมีข้อตกลงของห้องเรียนทุกห้องเรียนเพื่อถือปฏิบัติและได้จัดทําบันทึกการประชุมแกนนาทั้ง4ฝ่ายไว้ครบทั้ง10ห้องเรียน มีโครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่ปลอดสารเสพติดปลอดสื่อลามกอนาจารปลอดการพนันปลอดการทะเลาะวิวาทผลงานดีเด่นด้านบุหรี่บุรีไฟฟ้าแอลกอฮอล์ยาเสพติดและใบายามุก ทูลกระหม,ม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนาวดีองค์ประธานโครงการทูบีน้ำปรวันเสด็จพระราชทานเกติบตัตรแก่เยาวชนสมาชิกค่ายพัฒนาสมาชิกทูบีน้ำปรวันสู่ความเป็นหนึ่งรุ่นที่29ซึ่งมีนายอับดุลเลาะยีตาเหประธานชมรมทูบีน้ำปรวันศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนะวีจังหวัดสงขลาเข้าร่วมโครงการนเดอะพายรีสอร์ทจังหวัดปทุมธานี เข้าร่วมการประช,มชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาแกนนำชมรมทวีน้ำเบอร์วันสู่ความเป็นหนึ่งหาโรงแรมเดอไพยสงขลาศูนย์ส่สงเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทวีสังกัดสำนักง,งานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสงขลาได้นำนวัตกรรมวิธีปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ b a s e practice activity to achievement มุ่งสู่ความเป็นหนึ่งไม่พึ่งอบายมุกมาใช้ในการดําเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุกใช้กิจกรรมขับเคลื่อนไปสู่ความสําเร็จเน้นให้โอกาสมากกว่าการปรับปรามผู้เรียนได้รับการพัฒนาและได้แสดงศักยภาพที่หลากหลายทางด้าน EQ และ IQ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดภายใต้กรอบแนวคิดวงจรเดมิง PDCA ดังนี้ 1. ขั้นวางแผน หรือแพลน 1. เตรียมความพร้อมของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 2. ส,สถานศึกษากำหนดแนวทางในการดำเนินงาน 3. ส,สถานศึกษากำหนดบทบาทหน้าที่ของภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง 4. ส,สถานศึกษากำหนดกิจกรรมโครงการที่จะดำเนินการซึ่งเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ 2. ขั้นตอนการปฏิบัติงานตามแผนหรือดี 1>, 1. สถานศึกษาแต่งตั้งคณะกรรมาการดำเนินงาน2สถานศึกษาโดยผู้บริหารสถานศึกษาประชุมชี้แจงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องสสถานศึกษาจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่า,ขาย 4. สถานศึกษาโดยครูประจำกลุ่มดำเนินการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล 5. สถานศึกษาโดยครูประจำกลุ่มมีการคัดกรองผู้เรียนออกแต่ละกลุ่มโดยไม่ปกปิดข้อมูล 6. สถานศึกษามอบหมายให้ครูประจำกลุ่มดำเนินการคัดเลือกผู้เรียนแกนนำแต่ละตำบลเพื่อค้นหาบุคคลที่มีความรู้ความสามารถมีความเป็นผู้นำและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้อื่น 7. สถานศึกษาดำเนินการพัฒนาครูและนักศึกษาแกนนำให้มีความรู้ความสามารถโดยการอบรมให้ความรู้ด้านกระบวนการการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาให้เป็นผู้นำและนักจัดกิจกรรมเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนในห้องเรียนและ 8. สถาศึกษาดําเนินการจัดกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการที่วางไว้ 9. สถานศึกษาขับเคลื่อนการดําเนินงานชมรมทบีน้ำปรวันเพื่อสร้างกระแสค่านิยมและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้กับผู้เรียนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดผ่านกิจกรรมดังนี้จัดนิทรศการและรวมต้อนรับคณะอนุกรรมการในการตรวจรับการประเมินผลดําเนินงานโรงเรียนสดวขันชัยกรรพลานนอ,นอนุนสร์ จัดนิทศการและเข้าร่วมต้นรับคณะอนุกรรมการโรงเรียนนาทวีวิทยาคมรวมเป็นวิทยากรนะักรรอำเภอควนการหลงจังหวัดสตูลเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาแกนนำชมรมทูบีน้ำวันสู่ความเป็นหนึ่งณนะโรงแรมเดอะพายรีสอร์ทสงขลาจัดโครงการเก่งและดีทู o n วันเด a m แคให้กับเพื่อนักศึกษาส,ส,าสการออำเภอนาทวีเทพาชนะสบ้าย้อยและคลองหอยโขง เข้าร่วมการประกวด 2B Number One ที a ด d น n c e ไ t ์ระดับภาคใต้รวมเป็นวิทยากรอ,อบรมให้ความรู้โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดสกร,รอ,อำเภอบางกลามจัดกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติรวมกับเทศบาลตำบลน,นาทวีณันาสามกีฬากลางอำเภอนาทวี 3. ขั้นตอนการประเมินผลและตรวจสอบหรือเช็ค 1>, 1. สถานศึกษาดำเนินการนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมต่างๆตามเครื่องมือประเมินผลตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายของโครงการโดยผู้นิเทศตามคำสั่ง2สถานศึกษามอบหมายให้ครูประจำกลุ่มดำเนินการสังเกตความเปลี่ยนแปลงและพฤติกรรมต่างๆของผู้เรียนเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนก่อนและหลังการเข้าร่วมกิจกรรมสรุปและรายงานผลต่อผู้บริหาร 4. ขั้นตอนการปร,ปรับปรุงและพัฒนาแอ สถานศึกษาดำเนินการทบทวนผลการปฏิบัติงานหลังเสร็จสิ้นแต่ละกิจกรรมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้หลังจากการทำกิจกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นหรือร่วมกันแก้ปัญหาโดยร่วมกันของครูผู้บริหารหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์จากวัตถุประสงค์ข้อที่1พบว่าผู้เรียนร้อยละ70มีจิตสำนึกในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจากวัตถุประสงค์ข้อที่2พบว่าผู้เรียนร้อยละ70มีความรู้และมีภูมิคุ้มกันทางน่าจิตใจในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอีกทั้งได้รับการสนับสนุนด้านวิชาการจากภาคีเครือข่าย 2. ผลสำเร็จของการดำเนินงานจำนวนผู้เรียนที่มีผลการประเมินคุณธรรมบ่งชี้รายภาคเรียน ระดับดีขึ้นไปปีการศึกษา2 5 6 6มีมากกว่าปีการศึกษา2565นักเรียนมีพฤติกรรมการมาโรงเรียนสายหนีเรียนไม่เข้าเรียนและขาดเรียนในปีการศึกษา2566มีจำนวนลดลงเมื่อเทียบกับปีการศึกษา2565ในด้านประโยชน์ที่ได้รับจากผลงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและไบมกุก และเป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกให้แก่คณะครูคณะดำเนินงานได้ง่ายขึ้นเกิดภาคีเครือข่ายความรู้เพิ่มขึ้นกิจกรรมส่งเสริมให้มีพฤติกรรมของผู้เรียนที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นปัจจัยความสําเร็จผู้บรหิหารสถานศึกษามีการบรหิหารจัดการที่ดีมีการกํากับติดตารรมและประเมินผลส่งเสริมการให้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานทุกกิจกรรม คณะครูให้ความช่วยเหลือและดูแลผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อผู้เรียนและพร้อมที่จะพัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆคณะกรรมาการสถานศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทวีขอให้คำปรึกษาและเสนอแนะแนวทางการดําเนินงานให้สําเร็จรุง่งเรืองความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานเป็นอย่างดีในการสอดสองดูแลนักเรียนและทําบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับภาคีเครือข่าย นักศึกษาแกนนำ4ฝ่ายเข้าใจบทบาทหน้าที่ในภารกิจและดำเนินงานอย่างจริงจังในการขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้ง4ด้านของกิจกรรมห้องเรียนสีขาวสถานศึกษาโรงเรียนเครือข่ายให้ความร่วมมือมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียนสีขาวเป็นอย่างดี บทเรียนที่ได้รับข้อสรุป 1. การดำเนินกิจกรรมต้องดำเนินการอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย 2. ผู้เรียนได้พัฒนาส่งเสริมคุณลักษณะนิสัยพัฒนาทักษะชีวิตที่มีความหลากหลาย 3. ส,สถานศึกษาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางการศึกษาเพื่อป้องกันอบายามกุกจากหน่วยงานอื่นและเกิดการยอมรับของชุมชนมากขึ้น ข้อสังเกตการดำเนินง,งานการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและบายมุกในสันศึกษาโด้วยการนำกิจกรรมต่างๆให้ประสบผลสำเร็จนั้นต้องได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายจากทุกภาคส่วนที่ให้ได้รับการสนับสนุนข้อเสนอแนะการจัดกิจกรรมต้องจัดในเชิงสร้างสารรค์มีการพัฒนาปร,รับกิจกรรมต่างๆให้ทันต่อช้าการและเหตุการณ์ข้อควรระวัง ในการดําเนินงานด้านการป้องกันอบายมุขของสถานศึกษาควรดําเนินการอย่างจริงจังและต่อเนื่องมีการรายงานผลความตั้งใจในการทํางานของผู้รับผิดชอบโครงการสถานศึกษาศิษยิขาปลอดยาเสพติดและใบมุกซึ่งทําให้การดําเนินงานในครั้งนี้ประสบความสําเร็จเป็นที่น่าพอใจของทุกฝ่ายและมีการดําเนินการพัฒนาผู้เรียนด้วยนวัตกรรมดังกล่าวอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดผลต่อผู้เรียนและยั่งยืนต่อไป